สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ99นะครับวันนี้มาอัปเดตกราฟเหรียญ KUB นะครับ KUB Thailand นะครับก็เหรียญ KUB นะครับหลังจากที่ ผมไปคุยไว้ในคลิปไหนไม่รู้สักคลิปหนึ่งนะครับสามารถไปย้อนดูได้นะครับผมตั้งชื่อไว้อยู่นะครับมี KUB อยู่ด้วย นะครับก็มองว่าเป็น ทรง cup and handle นะครับซึ่ง จะ handle หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะก็คือถ้ามันหลุดสามเหลี่ยมเนี่ยก็ไม่ใช่ handle ละนะครับนะ handle นะครับนะก็น่าจะประมาณถ้าเกิดหลุดสามเหลี่ยมตรง ขยายเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เอามองมุมมองการหลุดก่อนแล้วกันนะ การหลุดสามเหลี่ยมเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปแถว 42 ถึง 27 นะครับมองเป็นการลง ABC ได้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่า ABC ไว้ก่อนนะครับ มองเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่า นะครับ หรือไม่งั้นก็ประมาณ 42 นะครับ นะไม่ถึง 27 นะครับอาจจะไปมองเป็นการลงแถวแถว 42 บาทนะครับ ABC อย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นถ้ามองเป็นมุมมอง wave นะครับ มันเป็น wave อะไรอ่ะ มันเป็น wave อะไร wave หนึ่ง หนึ่งเล็กอะไรไม่รู้นะครับแต่ถ้า หลุด 42 ไป 27 นะไม่น่าถึงนะประมาณ 30 36 35 อย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดนะครับยังกลับขึ้นได้ไม่น่าจะมีอะไรกลับขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะหลุดก่อนเพราะฉะนั้นทรง cup เอาออกไปก่อนนะครับ ทรง cup handle เอาออกไปก่อนนะครับ ผมใช้คำว่ามุมมองของการวาง ฐานเล็กแล้วกันนะ นี่นะครับจุดอันตรายนะครับ สำหรับของ KUB เนี่ยวันนี้เปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับโซนนี้มันเป็นโซน S นะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยนะครับ sideway จะอยู่นี่เลย นะครับ sideway นะครับโซน buy จริงๆจะเกิดขึ้นต่ำกว่า35 บาทนะครับ buy ต่ำกว่า35 บาทจะเป็นโซนเก็บของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเหรียญ KUB มุมมองสั้นๆนะครับถ้าจะ buy นะ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับคือถ้าเบรกสามเหลี่ยมหรือไม่หลุดสามเหลี่ยมสมมติถ้าไม่หลุดสามเหลี่ยมนะครับไม่หลุดสามเหลี่ยมเนี่ยแล้วทะลุ88 ได้แล้วกันค่อยไป buy นะครับค่อยไป buy ได้มันก็ไป180 190 200ก็ว่ากันไป ต้องไหมนะครับตอนนี้เราเห็นว่ามันเสี่ยงมันไม่หลุดมันก็ไม่น่าเข้าไปเสี่ยงจากมันนะใช่ไหมคือถ้ามันหลุดมาก็ดอยเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น spot ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะเพราะว่าอยู่หน้าจุดขายและเกือบจะหลุดแล้วด้วยนะครับนะไม่ชัดเจนเลยนะครับไม่ชัดเจนเลยถึงแม้โมเมนตัมมันจะต่ำนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ buy น่าสนใจก็น่าจะต่ำกว่า 35 หรือ buy ในฐาน sideway เล็กนะครับ เพราะว่า 1 เลยในฐานใหญ่เนี่ย ในฐานใหญ่ในฐานนี้นะครับ คือตอนนี้เราเล่นกันอยู่ใน 119 ถึง100ถึง 27ต้องไหมเราชัดเจนเลยเราอยู่ในฐานนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานข้างบนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่มันออกไปใช่ไหมเราก็คุยในฐานนี้พอนะครับสำหรับฐานเนี้ยนะครับ ถ้ามองภาพรวมนะ มันอยู่ประมาณ 50% ก็คือ sideway ใหญ่ ถูกต้องไหมมันลงจากข้างบนมาแนวโน้มนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ แนวโน้มก็ลงมาแล้วนะครับ แต่แค่ลงมาเนี่ย ยก low ขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถไปทำจุดสูงสุดได้นะคือมันไม่เป็นแบบ higher high อ่ะมันเป็น lower high เนี่ยมันปิด lower high แล้วมันลงมาตรงนี้มันก็ยก low ขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นมองเป็นมุมมองที่ว่าถ้า buy 65 เพื่อที่ว่าลุ้นว่ามันไม่หลุดกรอบสามเหลี่ยม นะครับ ถ้า buy 65 เราก็ต้องหาจุด cut ไว้ที่ 60 ถูกต้องไหมนะครับ เพื่อลุ้นนะครับ ถ้าเกิดมันไม่หลุด 60 นะครับ หรือ 58 แล้วกันนะ ถ้าหลุด 58 ก็ต้อง cut ใช่ไหมเพราะว่ามันหลุดไปเลยนะ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย KUB เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นข้างบนนะครับ ก็จะมองเป็นการ ยก low ยก high ยก low แล้วก็ยก high ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับนะสำหรับมุมมองเนี้ยนะครับ แต่ถ้าหลุดก็เอาว่า cut ง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปหวังผล นะครับ ทีนี้เนาะก็จะเป็นมุมมองนี้นะครับ ก็ถ้าอยู่ในฐานใหญ่นะครับ อยู่ครึ่งหนึ่งนะ เรามาเช็คแนวแรงซื้อที่ 25% นะเกิดแรงซื้อ นะครับ ส่วน 12% ที่ 27 ยังไม่มีนะหรือนะครับ หรือที่มันเกิด low high จุด high เสร็จนะครับ เกิด lower high นะครับ แล้วตรงนี้ถ้ามันหลุดมาทำ lower low นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นนะครับ แนวรับลึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับ buy นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ buy นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น sideway นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นจุด sell นะครับนะ ก็เป็นมุมมองในกรอบที่เราควรเล่นหรือว่าเราไม่ควรเล่นนะครับ คือถ้าเราจะเล่นที่ 58 ระหว่าง 58 58 ถึง 88 เนี่ย นะครับ ถ้าไม่หลุด 88 เราก็ขายนะครับ ถ้าไม่หลุด 58 เราก็ซื้อถูกต้องไหมก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ อันนี้คือ sideway นะ sideway นะครับ แต่ถ้าขึ้นมาได้ทะลุ 58 มาได้ เราต้องมี buy เท่าไหร่ มี buy ถ้ามันไม่หลุดกรอบ sideway ก็ buy ที่ได้เปรียบก็คือ 58 ถึง 60 แต่ถ้าหลุด 58 ก็คือหลุดนะครับนะไม่มีลุ้นนะครับ เนาะสำหรับครับก็วิเคราะห์สั้นๆเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ